บางเฮือนนี่ก็
แล้วแต่
บางสร้างนี่เพิ่นก็สิบ่ใช้เสาเนาะ
ช่วย อืม
บางสร้างเพิ่นก็สิบ่ใช้เสาเพิ่นสิ
มัน แบบก่อคัดขึ้นไปเลยบ่โอ้แบบ
ก่อขึ้น แม่นๆ
ก่อคัดขึ้นไปเลย
อาศัยเหล็กคัดขึ้นไปเลย
โดย
เออ
แบบสั้นก็จังว่าแน่นอยู่จังเนาะ
เขาถอกเขาอันนั้น
ก็ เน้นอยู่ได้
อืมใส่ท่อปูนเอาบ่
ใส่ถอกปูนเอา ของเฮาก็บ่เคยเห็นเขาเฮ็ดหั้นนะ
แล้วก็บ่ฮู้จักว่ามันถูกมัน
แม่นๆ
บ่ฮู้จักถูกแพงแม่ก็บ่ฮู้เรื่องนั้นก็ได้
แพงอีก เพราะว่าตัวเองก็บ่เคยมีบ่เคยได้
มีแต่ว่า บ่เคยมีบ่เคยได้ห้องน้ำเนาะห้องน้ำ <laughs> บ่จัก
โดยก็ดีอกดีใจนำน้องต้อยเพิ่นเนาะที่จะได้ห้องน้ำเป็นของตัวเองแล้ว
โดย สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อน บ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มาที่บ้านส่งพี่น้องเอ้ยเนาะมา เฮือนน้องต้อยแหละเนาะก็คือว่ามีผู้ใหญ่เนาะจากสาวแก้วแหละเพิ่นว่าสิเฮ็ดห้องน้ำให้หรือว่า เฮ็ด ห้องน้ำใหม่เนาะก็มาแสดงความดีใจนำทางน้องต้อยเพิ่นแล้วก็ครอบครัวของทางน้องต้อยเพิ่นนำเนาะมื้อนี้ก็ แล้วก็สิมีถามเรื่องที่ ขุดสร้างนี่ว่าไปฮอดขั้นตอนใดเนาะแล้วก็ หลายๆอย่างหลายๆเรื่องแหละพี่น้องเนาะว่าสิ ได้ใกล้เสร็จสำเร็จ ว่าสิลงเอยกันจังใดเนาะในเมื่อมีแผนการเข้ามาแล้วจังซี่นะ ถ้าหากว่า เข้ามาแล้วเนาะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพได้ทำคลิปใหม่ๆให้ พ่อแม่พี่น้องให้ FC เฮาเบิ่งในเด้อเนาะ ถ้าหากว่าบ่าวคำไพว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องนำ FC เฮาหลายๆท่านและที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ป้าพี่น้องไว้ว่าหลายก็สิ ชวนพี่ชวนน้องชวน FC เฮาเข้าไปทักทายสบายดีทางน้องต้อยเพิ่นก่อน
มาเซอร์ไพรส์ให้น้องต้อยเพิ่น
โอ้เสียงม่วนแท้
อ่า <coughs> มื้อนี้ก็ได้ซื้อแห่ซื้อทรายมาสิเฮ็ดห้องน้ำ
โดย
มื้อนี้ได้
โดยแม่นเป็นจั่งใดน้องต้อย
ดีใจ
ดีใจ
โดยภูมิใจ
สบายดีเด้อน้องต้อยเด้อเฮาโอ
สบาย
้
FC สบายดี FC
สบายดี FC นี่อีก
เดี๋ยวไปสู่คนเนาะ
<laughs> โดย โดยสบายดีปีใหม่เนาะ
โดย
เป็นจังได
โดยไปดินทางใดปีใหม่ปีนี้
ไป บ่ได้ไปลิ้นนำหมู่ดอกมีแต่ไปส่งพระกะวัดกับ
อืม
กะมานะ
เป็นจั่งใดคือได้ยินข่าวว่าบ่สบายบ่
โดย
อืม
ไปหาหมอมาแบบเลือดจางอะนะ
โอ
เลือดจางก็เลยแบบ
้
มาก็เลยเข้าสโลม
ไปกวดบ่
โดยไปกวด
บ่ได้นอนห้องหมอติ
บ่ได้นอน
โอ้ได้ให้หมอเพิ่นมาเข้าสโลมอยู่เรือน
โดย
ลูกก็จะเป็นอะไร
ลูกก็ปอดขึ้นเบิดสองคนแต่ว่าผู้น้อยน่ะขึ้นหนักนะแบบมันขึ้นสองข้างไปกวดแล้วพอดีเพิ่นก็วางยามาให้นะ
โอ้
ว่ามันแต่ก่อนหั้นกลิ่นปากมันเหม็นเหม็นหั้นนะมันเหม็นแบบ เราก็ สังเกตลูกอยู่แต่ว่าก็บ่คิดว่ามันสิเป็นปอดขึ้นน่ะนะ มันเหม็นแบบคือไส้สิเน่าหั้นนะมันเป็นแบบ
โดยๆๆ แบบว่าเราก็มีแต่คิดว่าโอ๊ยบ่แปรงฟันบ่ให้ลูกแปรงฟันเนาะ
โดย <laughs> แต่แปรงแล้วมันผัดเหม็นออกมาทางในอะนะแบบว่าเราไปกวดแล้วหมอเพิ่นบอกว่ามันขึ้นสองข้างแล้วนะเพราะว่าบ่ได้นอนน่ะ2-3คืนแล้วนะ
แม่นๆๆ แล้วอาการดีขึ้นแล้วบ่
โดยไข้แน่แล้ว
นี่มีแต่พยายามบ่ให้น้องเพิ่น
กินเย็นจักบ่
กินเย็นแน่หวานแน่เนาะ
โดย
เคยเป็นบ่เมื่อก่อนเคยเป็นมาบ่หรือว่าหา
ต้องพยายามเอา
เป็นตลอด
ก็เป็น เป็นประจำ
เป็นตลอด โดย
ก็
อาการในช่วงนี้ที่เลือดจางนั่นก็ของเจ้าน่ะนะไข้แน่ติ
ก็ไข้แน่แล้ว
ไข้แน่แล้ว
<laughs> น้ำหนักขึ้น2โล
อา
โอ้
ไปใส่สโลมมา2-3มื้อบอกอีแม่ว่าน้ำหนักเราขึ้นว่ะ <laughs> อีแม่ว่า
เอา เพิ่มน้ำเนาะ
โดย น้ำหนักขึ้น
แบบว่าเราก็แบบว่าแต่ก่อนเราก็สิกินข้าวบ่แซ่บ
โดย
มาบัดนี้เราก็กลับมากินข้าวแซ่บอยู่ดีมีแรงนอนหลับก็
โดยอยู่ดีมีแรง
โอเค
โดย
โอ้ย
มีแต่อยากเป็นวินนะช่วงนั้นแบบ จนหงายหลังลงแบบว่าล้มใส่ฝาเรือน
อื
<laughs> จนอีแม่ดึงเอา
ม
โอ้
ดีเท่าบ่ตกตาราง
โดยคันแม่นบ่คาตกตารางเอาเลย
ปาโธ่
โอ้ได้ยินเสียงของตุ้มของหางเฮ็ดงานหยังเด้เบิ่งอยู่
เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ สะต้อย
เพิ่น แห่ต้นอันนั้นบ้านเด้
โอ
โอ้
้
ที่ว่าเพิ่นเอาพระลงไปส่งอะไรให้เฮาบ้านบ่
ก็แห่ฮอบบ้านแหละแต่ว่าเพิ่นเอาขึ้นแล้ว
โอ
แบบ
้
แห่ได้แล้วสิเอาพระขึ้น หาเข้าหาวัดคือเก่า
โอ้ไปไว้บ่อนเก่า
เนาะ ไว้บ่อนเก่า
แม่นแบบว่าเพิ่นคล้ายๆแห่อิหยังบ่จักนะแบบว่าเพิ่นแห่ผูกแขนนั่นรอบเรือนน่ะ
โอ้คู่ปีบ่
แบบว่า โดยคุปีเพราะว่า
เว้าง่ายๆก็ล้างบ้าน
โดยล้างบ้านแบบว่าลามเพิ่น
ล้างบ้านเลยมื้อนี้
ปัดปวงปัดปางนะเขาเว้าคือบุญใหญ่กันเนาะ
โดย โดย
แม่นอันนี้ปัดปวงปัดปาง
<laughs> เราก็เว้าบ่เป็นน่ะนะ
แม่น
สงกรานต์ปีใหม่เนาะ
โอ้
พี่น้อง
โอ้ย
เออก็เว้าบ่เป็น
โอ้ย เฮาบ่ได้มา หดน้องน้ำ หดน้ำน้องต้อยเพิ่นบ่ฮ้อนบ่เนาะ
โอ้โหดได้มื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้ปัดปวงปัดปางต้องล้างออกให้เบิดมื้อนี้
บ่
บ่
แม่น
เพิ่นว่าบ่มีฮอดผู้มาหดให้ว่าซั่นเนาะ
เออ
ก็บ่ได้ไปหลิ้นเด้ค่ะแบบซอกเลยบ่ได้
อืม
โอ
ไป
โอ้ยซอก้
ย
ขั้นซอกพุ่นเด้
เนาะ
<laughs> ซอกเลยใส่สโลมเนาะเอิ้นว่าซอกเลย
หมู่หมู่น่ะไปดิ้นม่วนเนาะ
โดย
ทางเฮาบัด
ใส่สโลมม่วนอยู่
ใส่สโลมม่วนอยู่
โดย
คันว่าอันอยู่ดีไม่แห้งนี่ทุกปีนี้น้องต้อยไปดิน น้ำบ้านนี่บ่ได้ว่าทางไหน
ก็ ก็ลิ้นนำบ้านแล้วก็ไปหาเลาะหดพระแบบนี้นะ
โอ
ไปเลาะหดสงฆ์แบบเนี้ย
้
โดย
ปีนี้ก็มีบุญได้ไปนำเพิ่น10วัดนี่แหละเรา ก็ดีใจอยู่
บ่ฮอดเก้าซ้ำบ่
ฮะ
บ่ฮอดเก้าวัดบ่
ฮอด10วัดนะ
10 วัดโอ้
กายวันหนึ่ง โอ
กายวัดห้นึ่ง
กายฮอดเก้า
โดย
ฮอด10พู้
โดย
โดย
ก็ไปได้10วัดน้าสาวพาไป ก็ได้ไปวัดใหญ่ชัยภูมิพู้นแหละ ได้ไปวัดใหญ่
ถือว่าไกลเติบได้นี่เนาะ
โดย
แม่นสวรรค์
ก็คิดว่าสำหรับเราคือว่าหลายเติบแหละ
แม่
ได้ไปส่ำนั้นก็
แม่
เคยไปทุกปีบ่หรือว่าหากะไปปีนี้เก้าวัดนี่
3 ปีแล้วบ่ได้ไปเพราะว่ามันยากลูกยากเต้าหั้นนะเราก็บ่ได้ไปหั้นนะ
โอ
ก็
้
3 ปีแล้วบ่ได้ไปเนาะ
บ่มีเงินมีคำแม่น
หากสิได้ไปปีนี้ลูกใหญ่แน่นอนนึง
โดย ลูกใหญ่
ไปทางไหนเบิดมื้อนี้คือสมอยแท้
จักไปหาลิ้นเบิดแล้ว
ไปหม้องเพิ่นนั่นว่าตบมันกองอีตุ้มตึมๆพุ่นบ่
โดย ย้านแม่นอยู่บ่จักนำเขา
ก็ม่วนไปอีกแบบหนึงแหล้วเนาะ
แม่น
โดยเด็กน้อยไปหาลิ้น
โดย คือมื้อนี้ก็ดีอกดีใจนำน้องต้อยเพิ่นที่มี
โดย
ที่จะได้ห้องน้ำ
บัดนี้หั้นใด
โอ้ก้าวเข้ามาแล้วบ่
แม่น แม่นหาก็ได้แต่
โอ้
มื้อนี้ก็สั่งแห่สั่งทราย
หาก็มีหยังแล้วสาวแก้ว โอ้ได้แห่ได้ทรายมาแล้ว
โอ้แปลว่าได้ข่าวดีได้นี่เนาะ
แม่น แม่น
ได้ข่าวดีก็แปลว่าข่าวก็
ก็มาแจ้งข่าวดีให้น้องต้อยเพิ่น
ถือว่ามีโครงการเริ่มเข้ามาแล้ว
โดย
แต่ว่าหาก็ได้แต่แห่กับทราย
เออ
เพราะว่า มื้อนี้น่ะที่แรกข้อยก็ว่าสิไปเอาปูนอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ยังคาแบบนี้แหละเนาะบ่สุกเนาะ
โอ้ห้านเขายังปิดอยู่
แม่น
เพราะว่าเพิ่นยัง
แม่น
เพิ่นคาสงกรานต์
เงิน สงกรานต์ก็มื้อนี้ก็ยังมีบางบ่อนก็ลิ้นอยู่เนาะนั่นแหละ
แม่น
กับเพิ่นเมื่อยเพิ่นหยังนั่นแหละบางคนก็ปิดร้านเมื่อเยี่ยมบ้านเมื่อส่ง พระประจำบ้านมาเมื่อขอขมา
พ่อแม่
พ่อแม่
พ่อแม่อะไรเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นๆก็เลยปิดร้าน
ก็คือสิ
ก็บ่เป็นหยังถือว่าเราก็มาแจ้งข่าวดีนำน้องเพิ่นเนาะ
บ่โดนเนาะ
แม่นก็ข่าวดีก็เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย
หลังสงกรานต์ไปจักหน่อย ดีใจนำเด้อสาวต้อย
โดย
สิได้ห้องน้ำเป็นของตัวเองเลย
ข้อยก็ดีใจคือกัน
ก็ แบบว่าคือว่าบล็อกก็ได้แล้วบ่
ได้แต่ว่าได้แต่200นึงนะบ่ได้หลาย
คือสิบ่พอบ่
โดย
ก็ประมาณใดก็พอ
เราก็บ่เคยเฮ็ดห้องน้ำเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ก็บ่จักโดยก็บ่
เออเราก็ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆว่าถ้า
ได้
โดย
บ่พอส่ำใดก็ ค่อยสั่งมาเนาะ
โดย
อีก 200นี่
อืม
โดย
ห่วยคันเฮ็ดใหญ่เติบก็500 600พุ่นแหล้วเนาะ
ก็แล้วแต่ทางเอื้อยสิพาเฮ็ดแหล้วเนาะ
นี่
ก็บ่จัก
โอเค
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้นะเพราะว่าก็บ่จักได้เฮ็ดคือกันแล้วแต่ศรัทธาเพิ่นน่ะนะ
<laughs>
เพิ่นเฮ็ดให้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะ
เพราะว่า
โดย
เออเพราะว่าเราก็ยังบ่อันเคยเฮ็ดห้องน้ำจักเทื่อเนาะ
แม่น
โดย
แบบเรือนเพิ่นยังบ่มี
ยัง
ครับ
แพงบ่เพิ่นจ้างสร้างจ้างหยังทางนี้ เคยได้ยินเพิ่นเว้าอยู่บ่
ก็ ประมาณ10,000นี่แหละ
ขุดพร้อมบ่หรือว่าเฮ็ดซื่อๆ
ก็ขุดพร้อมแล้วเฮ็ดนำขุดนำหั้นนะ
ก็ถือว่า
ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้
พอจ้างได้ขุดก็เพื่อสิได้ก็เมื่อยจะได้นี่
โดย
มื้อหนึ่งสองมื้อบ่ได้ขุดเนาะ
แม่น ก็คือว่าท่อก็มีแล้วบ่
มีแล้วแต่ว่าอีแม่เลาสิเอาลงสร้างนำหั้นนะ
อ๋อ
จักสามท่อบัดนี้มันก็สิบ่พอท่อนะ
อัน
เพราะว่าฮะ
โดย
อันที่เฮ็ดน้ำสร้างนี่งบประมาณนี่แบบบ่มีท่อบ่นี่นะ
บ่มีท่อ
เอ้า
อ้าว
บ่มีท่อ
จังได๋ซั่น
แนวใดบาดนี้
มันสิบ่เจือนบ่คำเอาท่อมาใส่
บ่รู้คือกันแหละ
โอ
แบบ
้
เพราะว่า
ว่าเพิ่นให้แต่ค่าขุดบ่
โดยเพิ่นให้แต่ค่าขุดนะ
ได้จักเม็ดแล้วป่านนี้นะ
ว่าได้12เมตรนี่แหละ
12 เมตรถึงน้ำแล้วบ่
โดย ยังบ่ถึงนะ
ยังบ่ถึงน้ำ
อ้า
2 เมตรยังบ่ถึงเนาะ
โดย
โดยๆๆ
เพิ่นขุดได้จักมื้อแล้วน้องต้อย
ตั้งแต่ที่อ้ายมาถ่ายนั่นแหละแต่พู้นแหละแต่โดนแล้ว
มาทุกมื้อบ่หรือว่ามามื้อหยุดมื้อหรือว่ามีเวียกเพิ่นหยุด
แบบว่ามีเวียกเพิ่นก็หยุดนะแบบนี้นะ
ก็บ่ได้มาทุกมื้อเนาะ
แบบว่าเพิ่นเจ็บเป็นเพิ่นก็หยุดหั้นนะ
โดย
ผู้ใหญ่ทางใดล่ะเฮ็ดน้ำสร้างให้
เออก็บ่จักคือกัน
ทีมงานทางใด
<laughs> เพิ่นว่าคนไทยก็บ่รู้คือกันเพิ่นบ่ออกชื่อเนาะ
ทีม โอ
ก็คือเพิ่นให้งบประมาณมานี่
ก็บ่
แต่ค่าขุดซื่อๆ
โดยให้แต่ค่าขุด
แต่ว่า ค่าท่อนี่เพิ่นสิ ให้มาอีกบ่หรือว่าจั่งใด
เพิ่นว่าได้ยินลุงใหญ่ว่าเพิ่นให้แต่ค่าขุดนะแต่ว่าค่า
มีได้ยินมาอยู่บ่
อ้าว
ท่อให้เราหาเองแบบนี้
เอ้า
อ้าวน้องก็บ่มีเด้เนาะเพราะว่าทางน้องต้อยเราบ่มีอยู่แล้วเนาะ
โดย โดย
โอ
แล้วสิเฮ็ดแนวใดบาดนี้ถ้าขุดแล้วแล้ว
้พี่น้องเอ้ย เจ้าเนาะ
ก็ยังบ่รู้แหล้วถ้าเราหาได้พู้นแหล้ว
เพื่อหาได้มันสิบ่เจือนอันลงเบิดบ่อันดินที่ขุดขึ้นมานี่
ยังบ่รู้อนาคต
เนาะ
จักแหล้วบ่รู้คือกัน
แจ้งเด้อพี่น้องเด้อแจ้งข่าวเด้อพี่น้องเนาะทางน้องต้อยเฮาเพิ่นว่าเออ
บ่มีท่อ
ขุดน้ำสร้างแล้วบ่มีท่อบาดนี้พี่น้องเนาะเพราะว่างบประมาณทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ให้แต่ขุดค่าขุด
แม่น
ค่าขุดนั่น
ค่าขุดสร้างนะ
สร้างซื่อๆค่าท่อนี่ยังบ่ทันได้มีมาเนาะหรือ
เจ้า โอ
โดย้
ว่าเพิ่นสิ
มานำหลังบ่เฮาก็
มานำหลัง
มานำหลัง
ยังบ่ฮู้
บ่เฮาก็ยังบ่รู้
ประสานกับทางลุงใหญ่อีกเทื่อหนึ่งบ่หรือว่าจั่งใดนะ
เจ้าเนาะทีมงานของลุงใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ยให้พิจารณาเนาะ
ฮะ แม่น แต่ว่าท่อที่มีแล้วในที่ว่าสิวางแผนเมื่อก่อนว่าสิมาเฮ็ดห้องน้ำและบัดนี้ทางแม่เจ้านี่ว่าสิเอาลงไปน้ำสร้าง
โดยสิเอา
เอ
สะก่อน
ลงไปนำสร้าง
าลงไปจักท่อบัดนี้ฮะ
ประมาณ3ท่อนี่แหละ
แบบว่าเพิ่นสิเอาไว้บ่อนลุ่มก่อนนะเนาะ
3 ท่อ
โดย
เอาไว้บ่อนลุ่มย้านมันเจือน
เพราะว่า
โดยเพราะว่าเขาเจ้าบอกว่าไอ้ถ้าขุดนี่มันต้องใช้ท่อลงไปแบบว่ากันเจือนหั้นนะเวลาเราขุดน้ำหั้นนะ
แม่น
โดยๆ
ก็เลยแบบ
คันว่าเริ่มจะเอาท่อลงนี่ใกล้ท่อน้ำได้อีกเนาะ
โดยใกล้แล้วเพิ่นว่า
จักแมตเพิ่นให้งบประมาณมาบัดนี้
เพิ่นว่าให้งบประมาณมา 14 เมตร
14 เมตร
โดยแต่ว่าน้ำมันผัดทันได้ฮอด <laughs> แต่ว่าสิกลายก็ว่าจัก
อ๋อ มันสิกว่า 14
คันว่าฮอด14 เมตรแล้วนี่ บ่ถึงน้ำนี่ สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ จ้างต่อบ่หรือว่าหยุดส่ำนั้น
ก็สิได้จ้างต่อแหล้วเนาะก็ยังบ่รู้นะถ้าฟัง
สิขายเป็ดขายไก่เพื่อที่พอเมตรหนึ่งนี่โยเบิดหลายโตเด้
<laughs> จักนะ
เมตรละ1,000 บาทว่าซะ หากเห็นเพิ่นเฮ็ดก็ ยากเลยสักแก้วเว้ย
เนาะ
ลงเลิกให้ยากเพิ่นว่า
แม่
มื้อหนึงนี่ได้แต่เมตรปลาย
โดย
เพิ่นขุดหั้นน่ะ4คน
เดียวจนสุดแสงตา
โดย
แม่นพี่น้องเอ้ย
แม่น คอยลงไปขมิ้มดำอุ้มคุมอยู่น้ำยังบ่ออก
บ่เห็นซ้ำนะบ่เห็นฮอดคนบ่เห็นอัน
คือว่าบ่มีดินดานเนาะ
โดย
ขุดลงไป13เมตรยังบ่มีฮอดดินดาน
บ่มี หรือว่ามันทันได้ถึงน้ำบ่ ยังบ่รู้
ในห้องน้ำนะแบบว่า เลือกถามเรื่องห้องน้ำเขาก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
แม่น
คือว่าหัวส้วมก็มีแล้วแม่นบ่
มีแล้วแต่ว่ามันบ่มีฝาปิดนะเอื้อย
โอ้
โอ
ฝาที่เราปิดที่สิใส่ส้วมนะมันยังบ่มี
้
เป็น
ปิดหัวส้วม
เป็นหัว
โดย
เป็นอันหัวส้วมแบบว่าเป็นชักโครกบ่หรือว่าเป็นหัวส้วมธรรมดาเนี่ย
หัวส้วมแบบว่าธรรมดาเรานั่งถ่ายนี่แหละ
โอ
แต่ว่ามั้นหากบ่มีแนวปิดนะมันได้แต่อันกระโตส้วมนะแต่ว่าฝาที่ปิดน่ะยังบ่ได้หั้นนะ
ผ่านได้บ่
ฝาไปได้
มันบ่เกี่ยวกันนะว่ามันบ่เกี่ยวกัน
มันบ่แม่นชักโครก
เออ
โอ้
ถ้าว่ามัน
แม่น
คนบ่จักเนาะเว้า
เป็นชักโครกนี่มันสิ
มีอันปิดเลย
แม่น
แม่นมีอันปิดเปิดมีอันกดน้ำแต่ว่านี่
ไอ้เจ้าของธรรมดาเด้
ของธรรมดาโอ
โดย
มันก็สิ้บ่มี
หมายถึงว่าไอ้ที่เขาเจ้าเฮ็ดอันปกอันนั้นนะ
แม่น
โอ้ยพวกท่อนี่บ่
ปก โดยที่
โอ
โอ้ฝ
ว่าสิถาม
้ย
ฝานั่น
าปิดอันท่อห้องน้ำตัวนี้ฮะ
ฝาปิดท่อ โอ้
โอ้ยัง
บ่
ย
บ่มี
แนวบ่จักเนาะ
แม่นปิดหัวส้วม
โอ
โดย
หัวคันปิดหัวส้วมเจ้าสิหาหม้องเงิน
้
ถ่ายลำบากได้น่ะไปปิดนั่นน่ะโอ้น้อง
<laughs> เออน้องน้อยน้องต้อยเฮาก็
เพิ่นบ่ฮู้
บ่ฮู้บ่เคยได้แต่หมู่
บ่รู้อะนะโดย
แม่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่เคยได้ก็บ่เป็น
แม่น
การ
แม่น
หยังเนาะ
สิเว้าแล้วเว้าแบบที่ซะอันก็ว่าบ่มีเพียงว่าซั่นซะ
เว้าผิดเว้าถูก เลย
มีแต่อันแนวสะโครกอันบ่อนเฮาถ่ายใส่นั่นมีอยู่บ่แม่นสะโครกดอกบ่แม่นว่าชาติเฮานั่งดอกเฮานั่ง
มีแล้วเนาะ
โอ้
ธรรมดาเด้แก้ว
โอ้แม่นๆๆ
เนาะ
เออแม่ซื้อแล้วตัวนั้นน่ะ
หัวส้วมธรรมดาเนาะ
เออหัวสวนธรรมดาน่ะ
คือว่าอันดินบล็อกนี่ก็คือว่าได้200บ่
เออ200ว่าสิมาโฮมไว้แล้วบัดนี้ท่อนั่นสิเป็นปัญหาแม่สิเอาลงสางบัดนี้นั่น
ท่อหันสิเอาลงสร้างจักอันท่อแม่
หกท่อแล้วมันมีเอาลงเบิดนั่นแล้ว
หกท่อสิเอาลงไปเลย เอา
เฮาสิเฮ็ดได้ไดหั่นของอันคันบ่ใส่มันก็สิเจือนเด้
เพราะว่า
น้ำ
มันสิพออยู่บ่หกท่อบัดนี้
ได้จ้างขุดแล้ว
บ่พอแล้วให้พ่อนั่นน่ะมันบ่มีแต่สิเอาตัวนี้ลงมาใส่ก่อนว่า
เสียอะไรซะบัดนี้ โอ้แบบว่าย้านดินทางลุ่มเจือน
ก็สิ ดินทั้งดุนมันสิเจือนแต่หกท่อน่ะก็ยังสิเป็นปัญหาอยู่ บัดแล้ว พุ่นแหละยามมีพุ่นแหละขายมันพุ่นแหละ
ปีหน้า
บัดนี้คิด
คิดว่าหั่นนะ
ป้า
มาหาได้
เออคิดมาหาได้
โอ้จักปีหน้าจักปีฮื้อ
จักปีได้บ่จัก
เพื่อสิพอบัดนี้
คันสิขายหมูขายไก่แม่ก็บ่มีเนาะ <laughs> คือตาเห็นนี่แหละ
คันสิขายข้าวขายน้ำก็ข้าวก็พอได้แต่กิน
ขายข้าวน้ำก็พอได้แต่กินก็บ่แม่นว่าสิบ่มีกินก็มีกินอยู่ข้าวน่ะพอได้จับจูจับจอดหั้นนะยามเฮ็ดยาม
แม่น
มา
นั่นก็ได้
สู้ๆน้องต้อยไปหายายไข่หมูแดงมาขายแต่นี่หาอันเดือน5เดือน6นี่ก็สิได้อยู่ที่จักทอ
ไข่มดแดงหมู่ก็เซาแย่แล้วเดี๋ยวนี้มันอยากเบิดแล้ว
มาโต
มันเป็นเพจ
ก็สิได้อยู่ที่จักทอ
เป็นเพจ
น้องบ่าวสุก
มันก็พอได้นี่แหละคุมื้อนี้
แม่น
ว่า
มาบัด แรงง่ายแน่เพราะว่าซื้อหั้นซื้อนี่ลูกเขาหาโรงเรียนก็ปานนั้น
เนาะ
อืม
บ่ได้เพียง
ก็บ่เป็นหยังเนาะก็แต่ทางเฮาก็สิเฮ็ดทางห้องน้ำก่อน เพราะว่าของเฮาบัดดำเนินทางการทางห้องน้ำก่อน
โดย
เพราะว่าเมื่อก่อนเฮาก็ถามน้องเพิ่นว่า ท่อมีแล้วว่าซั่นเนาะ
โอ้ย
โดยอันนี้เฮาก็สิ
กับ
ก็
ได้ปรึกษาทางผู้ใหญ่เพิ่นอีกเทื่อนึง
มีอยู่ แล้วก็เลยแม่น่ะว่าบ่มีเนาะจะสร้างมันสิเจือนเขาขุดลงไปแล้วบัดนี้แม่คือหาบ่เห็นเอาท่ออันนี้แหล้วลงก่อนว่าน่ะ
โดย
ก็เลยว่า ท่อที่จะซื้อมาอันว่าไว้เฮ็ดห้องน้ำนี่ สิอันว่า เปลี่ยนเอามาลงอันสร้างก่อนบัดนี้
สิเอาลงสร้างแล้ว
คันบ่เอาลงบัด
มันสิเจือนเออมันสิเจือนก็
ย่านมันเจือน จ้างเบิดตั้งเงิน14,000 บาท
แม่น
แต่หันก็ยังบ่พอ
บ่พอ บัดนี้ว่าห้องน้ำนั่นจักยามได้แล้วถ้าแม่คิดนะหาได้พุ่นน่ะคิดว่าหันนะเด้อบ่นึกบ่พันเลยว่านั่นนะ อันท่อนั่นแม่เอาลงนี่แหละก็จักยามได้แล้วว่า
บ่นึกบ่ผันว่าสิมีผู้มาเฮ็ดให้
เออบ่นึกบ่พันเลย
และบัดนี้ก็เลยเอาอัน ท่อนี่มาใส่สร้างซะก่อน
เออไปสาง มีผู้มา เฮ็ดมาสบมาช่วยก็สาธุ
คือทางนี้อันเฮ็ดก็บ่ได้แพงส่ำบ้านเฮาปานใดติเนาะหรือว่าจั่งใด
จังว่านี่แหละของแนวเฮาบ่เคยเฮาบ่รู้จัก้เนาะเรื่องนั้นก็ได้อือ
โอ บ่เคยได้
เรื่องเฮ็ดเท่าไรเฮาก็
อือเรื่อง
บ่ฮู้เนาะ
เรื่องเฮ็ดจั่งใดเฮาก็บ่รู้
คันเราเคยเฮ็ดยังว่า
อืม
โดย
สิบ่ถามก็บ่ถามช่างก็บ่ถามพ่อถามแม่นี่บ่จักหยังดอก เออไปมื้อหน้าเนาะไป
ก็คือในตอนนี้นั่น
ไปหาอยู่หากิน
คันว่าอันแม่เอาท่อออกมาทางห้องน้ำได้ก็คือสิมีแต่อิฐบล็อก200ก้อนเนาะ กับอันหัวส้วมเนาะ
อืมเออยังแต่เท่านั้นของแม่นั่นมีแต่เท่านั้น
ยังเท่านั้นบัดนี้นะ
โดย
คือว่าอัน
แต่ว่ายังหลายแล้วบัดนี้
ถือว่ายังหลายบัดนี้เนาะ
เออ
แม่น
ถือว่าสิยัง
ว่าอัน แนวอัน
ยังท่อได้ท่อเพิ่มมาอีกบัดนี้เนาะ
หัวชวนน่ะมีแล้ว
แม่นยังท่อ แต่ทางนี้เพิ่นเอาเสาพร้อมบ่
เพิ่นว่าเอาเสาสี่เสาว่ะ
เฮ็ดห้องน้ำเอาเสา
เอาเสา
โดย
เซายัง
เอาเสาไม้เสาปูน
เสาไม้
เสาปูน
เสาปูน
เสาอันก่อห้องน้ำหั้นเด้
เออเสาห้องน้ำเสาห้องน้ำ
มันมีเสาบ่ได้เฮ็ด
อืมคันเช้าใหม่ก็แม่ก็สิบ่มีบ่แม่นลูกเฮ็ดคือเก่าหั้นแหล้ว
โอ้ เพราะว่า
ก็เงินค้ำจ้างเขาคือเก่าหั้นแหล้วของ
ต้องใช้เสาไว้เนาะ
ว่าอัน อืมแต่เช้าก็ได้
บางเฮือนนี่ก็
แล้วแต่
บางสร้างนี่เพิ่นก็สิบ่ใช้เสาเนาะ
ช่วย อืม
มัน
บางสร้างเพิ่นก็สิบ่ใช้เสาเพิ่นสิ
แบบก่อคัดขึ้นไปเลยบ่โอ้
ก่อขึ้น แม่น
ก่อคัดขึ้นไปเลย
แบบอาศัยเหล็กคัดขึ้นไปเลย
ๆโดย
เออ
แบบสั้นก็จังว่าแน่นอยู่จังเนาะ
เขาถอกเขาอันนั้น
ก็ แน่นอยู่เดะ
อืมใส่ท่อปูนเอาบ่
อืมใส่ถอกปูนเอา ของเราก็บ่เคยเห็นเขาเฮ็ดหั้นนะ
และก็บ่ฮู้จักว่า
แม่นๆ
อืมบ่ฮู้จักถูกแพงแม่ก็บ่ฮู้เรื่องนั้นก็ได้
มันถูกมันแพงอีก เพราะว่าตัวเองก็บ่เคยมีบ่เคยได้
มีแต่ว่า อืมบ่เคยมีบ่เคยได้ห้องน้ำเนาะห้องน้ำ บ่จัก
โดยก็ดีอกดีใจนำน้องต้อยเพิ่นเนาะ ที่จะได้ห้องน้ำเป็นของตัวเองแล้ว
โดย โดย
<coughs> ว่ามาแฮงแหบละเข้าแหบเข้าคอก็ดิ
ห้องเพลงหลาย <laughs>
และบัดนี้
โดย
ในเมื่อว่าทั้งแม่เพิ่นนี่สิเอาท่อที่เพิ่นซื้อมาไว้เฮ็ดห้องน้ำนี่เพิ่นสิเอามาใส่ทางน้ำสร้างแหละ สักแก้วเฮ็ด ว่าจังไดบัดนี้
อันนี้เราก็ต้อง
ที่เว้านำผู้ใหญ่ไปอีก
สิเว้า
โอ
เทื่อนึง
นำผู้รักผู้ให้ญ่เพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ
สิเว้าสู่เพิ่นฟังอีกเทื่อนึง
โดย
ว่าเมื่อก่อนหันมีแล้วแต่ว่าทางแม่เพิ่นบ่มีท่อลงน้ำสร้างเพิ่นอยากก็เลย
อืม
เอาไปใส่น้ำสร้างซะก่อนจะดินเจือน
แม่น
อืมอืม
โอ
ขอ้งที่แรกเฮาว่าสิมาเฮ็ดแต่ว่าทางเพิ่นว่าท่อก็มีแล้วเนาะ
แม่น ก็คือทั้งแม่เพิ่น
หัวส้วมก็มีแล้วแล้วก็บล็อกก็มีแล้วว่าซั่นเนาะ
เว้านั่นแหละท่อก็เตรียมสิเฮ็ดห้องน้ำมาแหละ
แม่นๆ
เออเออ
แต่ว่ามามีอันผู้ที่ว่า มาขุดสร้างให้
เออ
บ่แล้วก็แต่ว่าให้แต่ค่าขุดบ่มีท่อบัดนี้นะก็เลย เอาตัวนี้ย้ายมาใส่ตัวนี้
ผู้ใดก็ยังบ่ถึงน้ำจ้ำบัดนี้ก็เบิดงบก่อน
โดยโดย
โอ
<laughs> เพิ่นก็ได้
้
จักเห็นได้แล้วแม่น่ะเริ่มเป็นอะเยอะย่างอยู่บาดนี้
โอ
คันแม่สิ้จ้างเขาต่อแม่ก็บ่มีเงินบาดนี้นะ
แบบว่าทางเพิ่นนี่ทางผู้ใหญ่ทางนั้นนี่ ซื้อให้แบบว่า อาจ้างให้แค่ยังบ่ถึงน้ำ
ยัง
แต่เพิ่นโจะก่อนบ่
เออเพิ่นก็โจ้แล้วบ่มีเงินจ้างเพิ่นนั่นเพิ่นผู้ขุดสร้างก็ได้เพิ่นก็ยาแล้วเพิ่นขุด
อื มโดยโดย โอ้ยบางทีเพิ่นอัน
ได้ตั้งแต่อัน
สิมาเอามาทำหลังก็มีเนาะ
แม่นหากแต่ว่าทางอันทีมงานขุดนี่
สาธุกันมานำหลังกัน
เพิ่นสิขุดซำนั้นเนาะ
เออ
ขุดซำเงินเพิ่นให้
จำเงินเพิ่นให้
ถึงน้ำบ่ถึงน้ำก็แม่นอยู่ใน14หั่น
อยู่ใน14หั่นจำเงินเพิ่นเอาไปหั่น
คันว่าน้องต้อยมีเงินก็จ้างสร้างต่อเนาะน้องต้อย อยากเอาอยากใช้น้ำเด้
เลย
น้องต้อยก็นั่นนี่แหล้วแม่บ่หาไว้ให้กินก็บ่ได้กินคือนั่นนี่แหละมีแต่แม่กับพ่อหั่นแหละสู้
โดย
บ่ได้หาหยังมีแต่อยู่นำลูกไปทางใดก็ได้ บ่จักหัวหน้าซำนะ
โดยว่าจังได๋บ่คำไผ
โดยเนาะทางเฮาก็ได้ลมนำน้องต้อยเพิ่นแหน่
อยู่แต่นำลูกนำเต้าหั่นแหละ
ก็แม่เพิ่นนำเนาะก็คือฮู้ๆอยู่หั้นแหละ
โดย
คือว่าที่ว่าอันแผนที่จะเอาอันท่อของน้ำนี่มาใส่น้ำสร้างนี่ก็
แม่น โดย แม่นก็คือมื้อนี้เฮาทางสแก้วก็มา แสดงความยินดีกับน้องต้อยเพิ่นมาให้ข่าวดีเพิ่น
มื้อนี้เนาะดีใจนำน้องทางน้องต้อยแล้วก็ทางครอบครัวของน้องต้อยนำ
โดย ก็สิได้ ก็เลยสั่งแห่สั่งทรายมาเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นทุกคนเลยเนาะ โดยก็ <coughs> มาเซอร์ไพรส์เพิ่นทีเดียวก็แม่น
โอ้
เพิ่นก็สิตกใจแล้วเอ้ามาแนวใดไว้
ตกใจแล้วรถเข้ามา
<laughs> คือบ่ได้สั่งนะว่าเนาะ
คือว่าเราบ่ได้บอกว่า
ตกใจแล้วว่าเพิ่นแก่มาให้เฮาบ่มีเงินให้นะเฮาบ่เคยเห็น <laughs> ก็ตกใจแล้วบ่เคยได้ว่า
โดย
ทั้งตกใจทั้งดีใจนำ
โอ้โหนี่เฮาก็ดีใจ
<laughs> มาพร้อมกัน
โดย
แล้วฮู้ว่าเพิ่นสิมีผู้มาเฮ็ดให้เนาะ
แม่นๆ
แต่ว่าอันเรื่องที่อันดำเนินการแบบ ท่อหรือว่าจั่งใดนี่ก็ต้องว่าอีกเทื่อหนึ่งเนาะตัวนี้เนาะ
โดยโดยโดย
ว่าสิอันเริ่มอันสิอันจ้างสร้างลงมือเฮ็ด มื้อใดมื้อใดนะ รออันให้วิทย์อันหลังเทศกาลสงกรานต์ไปอีกประมาณ
แม่น
2-3 มื้อเพื่อเพิ่นเปิดร้านเปิดหยังเพราะว่าบางทีก็ร้านขายวัสดุก่อสร้างก็เพิ่นกลับเมื่อเยี่ยมเมื่อยามบ้านเมื่อขอขมาพ่อแม่นะเนาะช่วงนี้นะพี่น้องเอ้ย
โดยโดย อ่ะ
คือว่าแม่หัวสวมกับอันดินบล็อก200น่ะแม่มีอัน แม่มีแล้วนะว่าซั่นซะอันทอนน่ะแม่ยกเลิกไปใส่ตัวนี้หั้นนะ
โอ้
โอ้นั่น ของ แน่มันบ่มีเนาะเอาใส่ตัวนั้นเพิ่นจักได้ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นจักได้ตัวนั้น <laughs> แนวเราบ่มีหั้นนะ
แม่น
ดีใจเบิดกูทาง
อ่ะโอ้ยเฮาก็ได้โอ้ลมนำน้องต้อยเพิ่นก็ ถือว่าหลายพอสมควรแหละเนาะ
โดย
โดย ทางเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนนะน้องต้อยเด้อ โดยอาสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อน้องต้อยสบายดีแม่
สบายดีดีแห้งเด้
แห้งเด้อ
อ
โดย
สาธุ